เล่นด้วยนะก็คือไลเฟิลกับวาวาเช่นเดิม วาวาเขารีวิวไปแล้ว อันนี้ไลเฟิลนะทุกคนไลเฟิลเขาเขาเป็นเขาเป็นเอ่ออาชีพไซบอร์กนะ ของวาวาเป็นอาชีพสายเลือดเดียวกัน
ทุกคนรู้ไหมว่าเรามาจากช่องไหน เจ๊วาวาชอบเล่นเกม Roblox
ใช่อย่าลืมไปติดตามนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะ ไม่ต้องห่วงขึ้นบ้านได้ ลัทธิเข้ามาไม่ได้แน่
บายสุทุกคนไปช่วยเด็กกัน ไปช่วยเด็กกัน ไปช่วยเด็กคนที่เจ็ดล้านนะใช่ไหม
เด็กคนที่สี่เด็กคนที่สามแล้วใกล้เด็กคนที่สี่แล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทีมงานที่น่ารักนะ
เก้าคือในป่าระวังระวังระวังเก้าสิบเก้าคือในป่า
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของเรานะ ก็คือเอาใจใส่มากทีมงานไลเฟิลกับวาวาเป็นทีมงานโดยเฉพาะนะทุกคน บ๊ายบาย